เจ้าสันอยู่
อืม
สันกูคือมันเป็นตะทอนี่
มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเพิ่นสิปั้นพูดกันนี่โอ้ยยังปั้นบ่ออกอยู่นี่จะมันจักสิเฮ็ดกันได้เอาจักขี้ไลมาหารก็บ่ออกแล้วนี่
มันสิจักตอนเนี้ยงกะยาง
หารบ่ขาดเนาะ แต่ว่าซอยขาดอยู่แม่นบ่
มาแล้วเฮาจับใส่เอา
งัวพี่น้องงัวงัวงัว
ส่วน
งัวน้อยงัวน้อย
งัวประมาณยี่สิบห้าโลสามสิบโลแหละงัว
เอองัวจีน
เอองัวจีนว่าซั่น
งัวจีนงัวจีนเชียว
อืม
งัวจีน
โอ้สีงามเนาะสีเนาะบ่มีแมงวันจักโตเลยมื้อนี้
ฝนตก
บรรยากาศได้อารมณ์ได้ได้มื้อนี้ได้ชดเชยวันหยังเกาะวันหยังจะแปะวันที่เจ็ดเนาะ
เอ อชดเชยที่เจ็ดตุลา
ชดเชยวันที่เจ็ดตุลา จังว่ามีแต่ลูกศิษย์เพิ่นสนับสนุนนี่ลูกศิษย์นี่ศิษย์เอกนี่
คิดเองว่ะ
เออมีแต่ลูกศิษย์เพิ่นมาสนับสนุน <laughs> โอ้โหลูกเบิ่งหน้าลูกศิษย์มันโอ้ย
ลูกศิษย์ปีหนึ่งบ่
เออปีหนึ่ง
สองส่วนข้อมูลลูกศิษย์ปีหนึ่ง เวลาใส่นมมา